ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพ่อหมูตกคกกะ มาเยี่ยมมายามหลังหวยออกแล้วครับเนาะพ่อหมูกับที่เห็นนี่แหละครับผมอันมีผู้โชคดีบ่ครับผมมีผู้โชคดีนำมันแม่หมูบ่แม่หมูก็บ่ได้หยังหลายครับได้แต่ทุนขึ้นมัก4041แม่หมู พ่อหมูนี่คือสิบ่คือครับผมไปทางไกลครับมัก7ครับผมมัก7กับ8เอาเลขความฝันแม่หมูมาตีใส่ ถ้าเลขที่พ่อหมูเห็นออกมาก็มี40 41 50 7 2 7 3 7 5นะครับเนาะก็85ครับ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปแรกแล้วก็ที่แม่หมูสรุปน่าสิมีผู้ มักบอ40หรือ41พ่อหมูก็มัก7พ่อหมูก็เป๊ไป7พอดีแม่หมูฝันว่าได้ ปีงจับเต็มตัว พ่อหมูก็เลยตี83 82พ่อหมูก็ ไปเล่นทั้งผลนัก แต่ว่าท่านผู้ชมมีผู้มักบอ40 41สิครับผมพ่อหมูก็ยอมรับ พลาดอีกงวดนี้ก็ได้แต่ว่า40นี่เฮ็ดออกมาแล้วเต็มสูงครับแต่ว่าเฮ็ดสูตรทุกงวดก็ว่า ของเขามาอยู่ตัวย่ามฮอดนั่นผมสิตัดออกตัดออกเหลือหน่อยครับแล้วงวดหน้าผมสิ ออกซ่าๆจักหน่อยครับผมเพื่อบ่ให้ท่านผู้ชมลืมเพราะว่าพ่อหมูเฮ็ดออกมาสูตรเต็มสูตรนี่ส่วนมากเลขสิเข้าเบิดแล้วครับผมแต่ว่าผู้ใดมักแน่บ่มักตัวนำพ่อหมูก็ได้พ่อหมูว่าล่ะผู้บ่มักก็บ่นำพ่อหมูก็ไปซื้อตัวที่ว่ามักครับผม คือยังพ่อหมูเฮ็ดออกมางวดก็41 40 50 72 73 74 75 85ครับผมเลขพ่อหมูเต็มสูตรก็สิมีซ้ำนี่ครับแต่ว่าคือพ่อหมูนี่ไปมัก71 72 73ก็เล่นหนักคือคนหลายแม่หมูเพิ่นฝันเห็นเพิ่นศูนย์มื้อสุดท้ายเพิ่นก็เลยเล่น40 50กับ41ที่เพิ่นว่าล่ะ41เป็น40เพิ่นก็ได้แต่ทึ่นขึ้นพ่อหมูนี่ งวดนี้ยอมรับครับตายคอหลอดแต่ว่าเฮ็ดเลขออกมาก็คือว่าล่ะ งวดหน้าพ่อหมูสิ เล่นแตะเลขกับของ
แม่นบ่ต้องไปเล่นนำเลขผู้อื่น
สิบ่นำเลขผู้อื่นเลยครับผมสิเอาแตะเลขสูตรกับของนะเพราะว่างวดที่แล้วก็เข้า83ก็วิ่ง8กับ5ก็ได้อยู่แล้วงวดนี้พ่อหมูเด่น4เด่น7ก็เข้ามา4ครับ4มาหลายครับงวดนี้แต่ว่า7หายแต่4ก็เข้ามาเพราะว่าเด่น7กับเด่น4ครับผมที่เข้ามาเนาะผู้ใดวิ่งก็สิน่าสิเข้าอยู่4เนาะน่าสิได้4ล่าง4บนอยู่ คนที่วิ่งเนาะ พ่อหมูนี่ไปมัก7หลายกว่า พ่อหมูก็เลย บ่เล่น40กับ50เพราะว่าพ่อหมูเฮ็ดออกมาสูตรมันน่ะ40 50 51ครับว่าที่นี่ แม่หมูฝันพ่อหมูก็เลย น่าสิเป็นว่า7กับ8กับ4นี่ล่ะพ่อหมูมักก็เลยไปเรียนทั้งตัวนั้นเนาะ กับผู้ใดถือคือบ่ถือก็คอมเมนต์มา บอกพ่อหมูแหน่กับแม่หมูตกคกคือไผสิมาบ่นให้พ่อหมูจมให้พ่อหมูก็จมได้เด้อพ่อหมูยอมรับครับผมว่าพ่อหมูยินดีรับฟังความพ่ายแพ้ของพ่อหมูว่าแม่หมูเพิ่นก็ยังอยู่ทุนนี่ดอก
ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์
งวดหน้าพ่อหมูสิเอาตะเลขกับของอย่างเดียวเลยให้ท่านผู้ชมได้ติดตามแต่ว่าสิซ่าแน่นะครับเด้อ ใกล้ๆมื้อสิออกวันที่ 45คนละถึงสิเฮ็ดบัดอันนี้ สิบ่ปล่อยง่าย
เฮ็ดไปแตะโดนอะไรมันลืมมันไปมักเลขผู้อื่น
มัน แม่นไปเอาเลขผู้อื่นเบิด
มักนำผู้อื่น
เดี๋ยว พ่อหมูเสียซ่าๆแน่งวดเนี่ยท่านผู้ชมก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ก็คอมเมนต์มาจมให้พ่อหมูได้นะครับเด้อพ่อหมูช่วงนี้รอให้จมให้อยู่ <laughs> ผู้ใดวิ่ง4ก็คือว่าโอเคไปครับงวดนี้วิ่ง7กับ15ถ้าท่านวิ่งที่พ่อหมูเฮ็ดให้เนาะ7กับ4ก็คือ4เข่านี่คือเด่นครับผมก็โอเคอยู่พ่อหมูเฮ็ดออกมาก็ถือว่า เฮ็ดเด่นให้อยู่ครับผมสำหรับ4เนาะ จมมาเด้อครับเด้อพ่อหมูถ้าฟังอยู่เด้อพ่อหมูก็แสดงความยินดีคนที่ถือหวยนะครับเนาะก็ ขอแสดงความเสียใจคนที่บ่ถือเนาะคือพ่อหมูนี่ล่ะแสดงความเสียใจของครับผม ให้ท่านผู้ชมรอคลิปหน้าของพ่อหมูเนาะพ่อหมูเสร็จออกมาสิบ่เอาเลขไผสิเอาแต่เลขพ่อหมูบาดนี้พ่อหมูก็จะฝากเนาะ สิ่งใดดีให้เขาท่านผู้ชมเนาะสิ่งใดบ่ดีให้มันออกไปงวดหน้าเฮาแก้ตัวใหม่พ่อหมูก็เป็นคนคือเก่าครับผมไม่เข็ดไม่หลาบก็ยังจะสู้ต่อไปครับผมสิเอาแต่เลขกับของครับบาดพ่อหมูยืนยันสิเล่นแต่เลขกับของเลขของ6ตัวเองครับพ่อหมูสิฟันอย่างเดียวครับบาดนี้เนาะให้ท่านผู้ชมรอติดตามมึงนะครับเนาะสิซ่าแน่ เดี๋ยวแม่หมูมีหยังคุยครับกันนี่บ่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับหมูต้มสวัสดีครับ
ครับ มีท่านผู้ชมตามตรงเนาะก็คือ สูตรของพ่อหมูก็เฮ็ดออกมาก็ พ่อหมูยอมรับอยู่ว่าตรงอยู่พ่อหมูไปเขกับเลขฝันเนาะงวดหน้าเดี๋ยวพ่อหมูสิ ให้ปล่อยซ่าเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามบ่ให้เร็วเกินไปครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็ขอฝากขอโทษท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกครับผม แสดงความเสียใจครับพ่อหมูแน่ท่านผู้ชมแน่นะครับเนาะให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงคือเก่าแล้วครับผมสาธุสวัสดีครับผม
ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านั่นล่ะรุ่นเลขพี่น้องเอ้ยออก40มันก็เข้าเลขเจ้าของเลขพ่อหมูเลขคำนวณสูตรพ่อหมู เข้าเป๊ะเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เสียดายเสียดายย้อนหยังบ่เคยเชื่อมั่นในโตพ่อหมูเลยเกิดเป็นแม่หมูนี่ค่ะคุณผู้ชมแม่หมูบ่เชื่อมั่นพ่อหมูไปเชื่อทางอื่นไปได้มาแต่ทางอื่นมองหันแน่มองนี่แน่เลขเต้าแน่เลขนางอุทัยเทวีแน่เอามาปะติดปะต่อกันก็เลยกลายเป็นหลายเลขเจ้าของถามว่าได้บ่ได้อยู่คุณผู้ชมมันหังบ่ได้หลายเพราะว่าเฮาก็ไปพลาดกับโตอื่นนำเนาะค่ะเนาะแต่ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะเฮาก็หาแนวทางมาหลายๆหม่องเชื่อใจเจ้าของคักหลายมันก็บ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชมว่าสิมานั่งเชื่อใจแต่เจ้าของอุ้ยเชื่อแต่ไทเฮียนเจ้าของเชื่อแต่พ่อบ้านเจ้าของ พ่อบ้านฉันเก่งพ่อบ้านฉันมีสูตรคำนวณหวยเข้าสู่งวดบ่พลาดจักงวดก็คือว่าล่ะค่ะคนเฮามันก็มีเข้ามีออกเนาะมีได้มีเสียเนาะค่ะเนาะมันบ่มีผู้ใดสิยังรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปหน้าพ่อหมูบอกแล้วว่าพ่อหมูสิเอาแตะเลขเจ้าของสินักแตะเลขเจ้าของสิฟันธงให้คุณผู้ชมแตะเลขเจ้าของสิพยายามบ่ตัดเลขเจ้าของตัวใดตัวหนึ่งออกค่ะคุณผู้ชม คลิป รอบที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมพ่อหมูเราสิตัด เลขเจ้าของออกตัดเลขเจ้าของออกเป็นบางส่วนเพราะว่าหยังย่านคุณผู้ชมว่ามันหลายจริงๆเลขพ่อหมูบ่ได้หลายเลยค่ะคุณผู้ชมเลขพ่อหมูมีแค่บ่กี่โตมีแค่บ่กี่โตแต่พ่อหมูเล่าไปเอาเลขฝันมาแน่เลขเจ้าที่มาแน่ กะมักค่ะคุณผู้ชมเทิงกะแม่หมูก็ฝันว่าอัน เห็นปิงฝันเห็นแต่ความเก่าไหมค่ะคุณผู้ชมพ่อหมูก็เลยแบบ เขวนะคะคุณผู้ชมเพิ่นเขวมาทางความฝันของแม่หมูซะส่วนหลายเลขคันสมมุติว่าสิเอามาร่วมกันเป็นเลขเจ้าของทั้งหมดเลยพ่อหมูก็ย้านว่ามันหลายเกินไปก็เลยตัดบางส่วนออกแต่ว่าก็ยัง เก็บไว้ในสูตรของพ่อหมูคือเก่าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็บ่ได้ถิ่มแต่ว่างวดหน้าก็คือจังพ่อหมูได้บอกคุณผู้ชมไปว่าพ่อหมูสิปล่อยเลขช้าแน่เพราะว่าหยังคันปล่อยเร็ว1คุณผู้ชมสิลืม2มันแปรคันปล่อยเร็วปุ๊บแม่นบ่ก็สิไป สำนักนั้นแน่สำนักนี้แน่อาจารย์นั่นแน่ อันผู้นั้นมาเว้าจังซั่นแน่ผู้องค์สิแม่ก็มักนำเขามักนำเขาเจ้าบัดทีนี้ ก็บ่ค่อยซื้อเลขเจ้าของแหมค่ะคุณผู้ชมเป็นจังซี่ค่ะพ่อหมูเป็นคนบ่หนักบ่แน่นบ่คือแม่หมูแม่หมูนี่หนักแน่น ได้ตัวใดมาก็ซื้อถามว่าแม่หมูก็ซื้อหลายโตบ่ก็หลายโตอยู่ค่ะคุณผู้ชมแต่แม่หมูก็บ่เคยถิ่มเลขเจ้าของจักเที่ยบ่คือพ่อหมูพ่อหมูนี่ มักนำผู้นั้นมักนำผู้นี้เป็นคนบ่หนักแน่นบ่เชื่อมั่นในตัวเองงวดนี้ก็เลยพ่อหมูก็เลยมาคิดว่า งวดนี้สิหนักแน่นแหน่จักหน่อยสิเชื่อเจ้าของให้หลายกว่าคนอื่น อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าปล่อยไวเนาะงวดเมื่อกี้น่ะพ่อหมูเราปล่อยเลขไวเกินไปพอดีเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ปล่อยปั๊บก็คือว่าเนาะค่ะเนาะอยากให้คุณผู้ชมกดติดตามอยากให้คุณผู้ชมบ่อยากให้คุณผู้ชมเหงาหลังเลขออกก็อยากให้คุณผู้ชมที่บ่ถือ ก็สิได้มีกำลังใจว่างวดนี้พ่อหมูปล่อยมาแล้ว ยังมีกำลังใจว่างวดนี้เล่นใหม่เอาใหม่จังซี่เนาะค่ะเนาะ ย่านคุณผู้ชมเหงาเพิ่นก็เลยฟ้าวปล่อยเอาเป็นว่างวดนี้เนาะค่ะเนาะใกล้ๆเลขออกกดติดตามไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อกดติดตามช่องพ่อหมูกับแม่หมูไว้นะคะเดี๋ยวใกล้ๆเลขออกเดี๋ยวพ่อหมูจะ ค่อยจะคำนวณค่ะคุณผู้ชม ใกล้ๆมือเลขสิออกพ่อหมูสิคำนวณแล้วก็สิฟันธงตะเลขเจ้าของเข้าบ่เข้าอันนั้น ก็เป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของดวงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็จังไดเฮาก็กดติดตามไว้แน่เด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูแน่เพื่อสิได้มีกำลังใจคำนวณเลขดีๆเด็ดๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะยังบ่ยังก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชม เลขเซียนเหน่งเนาะบัดที่นี่เซียนเหน่งก็คือจังแม่หมูบอกนั่นล่ะค่ะเซียนเหน่งเราบ่ได้ฝันเราบ่ได้ฝันบ่ได้มีเส้นบ่ได้มีอีหยังเราก็แค่ออกมาบอกว่ามักซื่อๆค่ะมักย้อนหยังติมักย้อนผู้นั้นว่าเด่นผู้นี้ว่าดังได้มาตะมองหันแน่ได้มาตะมองนี้แน่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเซียนเหน่งเพิ่นก็เลยมักนำเขาเจ้าเขาเจ้าว่างวดก่อนเขาเจ้าถึกหลายจังซั่นจังซี่ก็มาบอกให้เซียนเหน่งฟังเราก็เลยเอามาบอกแม่หมูซื่อๆค่ะคุณผู้ชมก็บ่แม่นเลขฝันเราก็บ่แม่นเลข คือจังแม่หมูบอกล่ะบ่แม่นเลขฝันเราเราบ่ได้ฝันเราก็บ่ได้มีเส้นก็อย่าโทษอย่าอันว่าให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมเด้ออันนี้แม่หมูก็คันสมมุติว่าเพิ่นฝันงวดหน้าแม่หมูก็สิฟ้าวไปตามมาให้เลยค่ะเพราะว่าแม่หมูกับเซียนเหน่งก็บ้านก็บ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะเนาะมีหยังก็เอิ้นใส่กันได้ค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเพิ่นฝันถ้าเพิ่นมีเส้นแม่หมูก็สินำตามต่อมาให้คุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามาให้กำลังใจเทิงพ่อหมูเทิงแม่หมูเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่บ่ถิ่มขอบคุณที่บ่ป้าขอบคุณที่ยังให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคือเก่านั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ